กรยาน ข้างรถจักรยานก็มาดีนะ แต่มันก็ใช้ได้นะ มันไม่นิ่งนะนี่ ดูยอดไม้ดิ แต่จะมี เสียงเด็กอะ เสียงเด็ก เสียงรถวิ่งอะเนาะ ก็ตอบ ก็จะเอามาให้ได้หรอก ถามไปก็ตอบได้ก็ให้ไม่ได้หรอก <chuckles> น้องเปียน้องปูอะไรอะ ลูกอะไรคะ กินได้ไหม ลูกแอปเปิ้ล กินไม่ได้หรอก มันเป็นผลไม้ปลอม <chuckles> แม่ปูจะกินอย่างเดียว <laughs> มันเป็นผลไม้ปลอมเขา <laughs> สวัสดีค่ะคุณเปีย ลงลงลง ฝนตกจะได้นอน <laughs> ไทยแขกน้องชาย ปากดีนะเราอะ ปากดีมากๆก็แล้วกันน่ะ ไทยแขกอะ ไม่มีการนะ <laughs> แต่เวลาก็ไปให้กำลังใจเนาะ บ้านข้าวที่มั่นคงเนาะ ที่ว่า ท่านเลขาไปลบคลิปออกสองคลิปเนาะ บอก พี่อ้ายหนูยังไม่กล้าสมัคร แต่ว่าหลังบ้านมายืนยันแล้วให้หนูสมัคร สร้างรายได้ได้ แต่หนูไปลบคลิป เพราะความที่แบบอยากเรียนรู้อะนะ แล้วมันก็ขึ้นว่า ประมาณว่าก้าวที่มั่นคงกำลังจะไลฟ์สดเร็วๆนี้นะมันก็ขึ้นเป็นตับไปเลยอะเนาะ คราวนี้ <chuckles> ท่านเลขาก็ไปไล่ลบบัดทีนี้ เหมือนอ้ายเลยอะ อ้ายน่ะลบเพลินนะ ลบเพลินช่วงที่อยู่ในไลฟ์สดของไอ้เจ้าไทยแขกน้องชายนี่เนี่ย ไปเล่นกัน ไปเล่นกันแล้วก็ลืมตัวเองลบอุตลุดเลยลบฮอดลิขสิทธิ์ช่องตัวเองอะเนาะ เสียงลิขสิทธิ์ของอ้ายอะนะ ลิขสิทธิ์ของช่องอะนะ มีคนนำไปรีมิกซ์ใช้เยอะ แล้วก็เป็นรายได้ด้วยนะ แล้วก็อัน อันที่ว่าได้ล้านวิวอะเนาะ อันนั้นน่ะไม่ผิดกฎ ความที่แบบ <chuckles> ยื่นไม่ผ่าน ยื่นไม่ผ่านลบแม่งออกซะให้หมด อะไรประมาณนี้ <chuckles> ไอ้ท่านรองนี่บอก อุ๊ย ลบก็ไม่ลืมหูลืมตา อย่าง อย่างนี้ต้อง ยังไงอะ ไอ้เจ้าน้องชายเนี่ยต้องรับผิดชอบ <chuckles> เพราะที่อ้ายโดนยึดตัวเอส เพราะไปตัดคลิปน้องชายมาลงเนาะ น้องชายก็ ท่านรองกำลังปิ้งอ้ายเนาะ อ้ายก็จะแก้แค้นเพราะอ้ายนอนเนาะ ช่วงนั้นน้องชายจะขึ้นไลฟ์ประมาณสองทุ่มกว่าใช่ไหม แต่อ้ายเหนื่อยแล้วอ้ายก็ว่า เออเดี๋ยวช่วงน้องชายยังไม่ขึ้นกินข้าว เสร็จเขี่ยไปตรงนั้นตรงนี้โทรศัพท์หลุดมือก็นอน เพราะช่วงนั้นจะมี จะมีอเจ้าด้วยใช่ไหมมีเจ้าแมวยิ้ม ขึ้น ช่วง ทุ่มกว่าๆแล้วช่วงหกโมงก็ไล่พิมพ์เนาะเพราะเป็นแอดมินของพี่หญิงใหญ่ วี หนึ่งอะเนาะ แล้วก็ไล่ดู สมัยนั้นน่ะนะสมัยก่อนยึดโดนยึดตัวเอ็กซ์น่ะนะ <laughs> เป็นเลขาเขาก็เลียนแบบอ้ายเลยอะแม่ยายน้องจ๋าช่วยแนะนำพี่จีทำวิดีโอลงมาในไลฟ์สดด้วยนะคะ เอฟ ซี ผัดไทยสวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆนะที่มาให้กำลังใจอ้ายก็ไปดูอยู่เด้อแต่ว่าช่วงนี้เนาะ อ้ายคันหลังแล้วก็หลายๆอย่างเนาะ <laughs> เมื่อวานก็พารถไปวัดถนนมา <laughs> รถอ้ายน่ะมันวิ่งด้านซ้ายใช่ไหมแต่ว่าไอ้หลังคาที่เราจะไปหลบฝนน่ะมันอยู่ฝั่งขวาใช่ไหม ก็หักรถว่าจะไปหลบฝนน่ะนะ <laughs> รถมอเตอร์ไซค์เลยถนนลื่นลงไปแบบ <laughs> เอาหน้าฟาดถนนอีกอุ้ยคิ้วแตก <chuckles> เมื่อคืนนี้เลือดออกไม่หยุดนะ ผู้จัดการมีการบอกว่า เลือดออกหมดหัวหรือยังหัวสมองยังปกติอยู่ไหม <laughs> แล้วตอนที่นางเอาอะไรนะไอ้ เบตาดินก็ไอ้ทินเจอราดหัวเข่าเนี่ยโอ้โฮบอก บอกอาการไม่ถูกเนาะ <chuckles> คิ้วคิ้วก็บ่คิ้วหลังก็บ่หลังเข่าก็บ่เข่า <chuckles> มีใครสงสารอ้ายบ้างนี่ <laughs> <laughs>